ฮัลโหลโน่ อยู่ไหนกันน่ะเสียงดังมาก
อยู่ร้านหมูกระทะอยู่ถึงบ้านยัง
ถึงแล้วจ้า นี่ยูกำลังจะกินข้าว ล้างจาน ทำการบ้าน ตักทรายแมว แล้วก็ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำละ
โอเค <laughs> กิจกรรมเยอะนะ <laughs> งั้นแค่นี้นะ
เฮ้ย เดี๋ยว วันนี้ได้คุยกับโน่นิดเดียวเอง โน่อุตส่าห์มาหาถึงโรงเรียนทั้งที่อะ
ก็อยู่มือแต่ขายทาโกยากิปะ
ไม่ได้อยากขายเลยจ้า อยากไปหาโน่ แต่จิตมันกันซีนอะ
โน่ อาม
ปุณ
เอ้าบิวลี่ สวัสดีครับ กินอะไรยัง
ยังยังแต่เดี๋ยวทำธุระเสร็จเราจะไปหาอะไรกินแหละ แล้วนี่จะไปไหนกันต่อหรือเปล่า ขอดูแลโน่ด้วยนะ
ดูแลอยู่แล้ว
ไอ้มิก เป็นไรปะเนี่ยไม่นานจัง
แป๊บนึงพี่ผมปวดท้องอ่ะ
ไอ้ไว เป็นไรท้องเสีย
ท้องเสียพี่
เป็นไงคนจะปิ้งให้ก็ไม่ยอม ปิ้งเองก็ไม่สุก
ก็ผมอยากปิ้งให้พี่โอมกินอ่ะ
ดีนะกูไม่ท้องเสียไปด้วยอ่ะ มึงเหอะระวังหูดับ
ผมขอโทษครับ แต่ถ้าพี่โอมป่วยอ่ะ บอกผมเลยนะ ผมซื้อยาไปให้
อย่างมึงเนี่ยนะจะดูแลกู เอาเป็นว่าจนกว่ามึงจะโตอ่ะ ก็อยู่ให้กูดูแลไปก่อนแล้วกัน
ฮะ แสดงว่าพี่โอมยอมเป็นแฟนผมแล้วดิ
เอ้ยมิก
ใช่เปล่า
ได้ยินยังไงก็อย่างนั้นแหละ ถ้าถามอีกกูไม่เป็นแล้วนะ
พี่โอม อ้อ
เฮ้ยน็อต
ครับ
ฝากขอบคุณเตียงมึงด้วย
โหไม่เป็นไรพี่สบายมาก คราวหน้ามากินอีกได้นะครับแต่ว่า ไม่ต้องเอาพี่โอมมาก็ได้ ครับบ๊ายบาย
ได้
สวัสดีครับพี่บาบายกลับดีๆบ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกัน
บ๊ายบาย เราไม่กลับหรอ
เดี๋ยวกลับแล้ว
บายกลับดีๆนะ
ยังเจ็บอยู่ไหมอะ
ไม่ค่อยเจ็บอะใกล้หายละ
จริงเหรอ
โอ๊ย
เอ้า ไหนบอกหายแล้วไง
กูหยอกเล่นเว้ย กูแค่ อยากให้มึงเป็นห่วงกูอะ
เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้เดี๋ยวเจ็บจริงละ
มาวิน สรุปว่าไงอะ เรื่องแกกับน้องชายฉันอะ
คบกันแล้วครับ เปอร์ว่า เปอร์จะดูแลวินเอง
ฉันก็พอจะรู้แล้วแหละ ว่ามันต้องเป็นแบบเนี้ย แต่แกอย่าให้ใครรู้เชียวนะ โดยเฉพาะพ่อฉันอะ มีน้ำตายแน่
ได้ครับ ผมจะดูแลวินให้ดีที่สุด
เดี๋ยวกูเก็บของกันนะ อืม บ้ามือลืมไปแล้วมั้งว่ามีลูกชายอ่ะ
แล้วบ้านโน่รับลูกชายเพิ่มปะล่ะ
คุณ
หืม
วันนี้มึงได้เจอเอมไหม
ก็เจอนะ เขาก็ ดู ปกติดี ก็ดูสบายดี ทำไมอ่ะหึงเหรอ
หึงอะไรไม่ได้หึง
หึงใช่เปล่า
หึงอะไร
ไม่มีเลย
เฮ้ยกูจะเก็บของ
มันไม่มีอะไรจริงๆกูกับเขาเป็นเพื่อนกัน แต่มึงอ่ะ บอกก่อนว่าหึง
มึงก็บ้าแหละ
บ้าเลย กูยังหึงมึงเลย วันนี้เจ๋งนักดิ มีแต่คนเข้ามายุ่งอ่ะ
เฮ้ยนี่เก็บของเลย
โอ๊ย
โน่
อือหือ
ไหนไหน มึงก็ชอบกู กูก็ชอบมึง งั้น เราลองมาคบกันไหม
เฮ้ย กูชอบมึงตอนไหนมึงมั่วละ อะไร
อย่างเงียบนานดิ เขินเป็นเหมือนกันนะเว้ย ตกลงเอาไงเราสองคนอะ
เออแน่
ก็ได้อะไรซีเรียสนะเว้ย
ก็ ก็ มึงพูดอะไรอ่ะ
คบกันนะ
เออ
แบบแฟนนะ
เออ
เราเป็นแฟนโน่
เออ
โน่เป็นแฟนเรา
ไอ้ปุณ เริ่มรำคาญแล้ว
ขอบคุณนะ
ที่ห้องสภา มึงพูดอะไรไว้
โน่เป็นแฟนผมดิ กูชอบมึง กูก็ชอบมึง
เฮ้ย มึงเป็นไรไอ้ปุณ ไอ้ปุณมึงร้องไห้เหรอ เออดูดิ ร้องไห้เหรอ เมื่อเช้าขอบใจนะ
ไม่เป็นไร ทีหลังก็มาเช้าๆ จะได้ไม่โดนทำโทษ
มึงไอ้ปุณเธอยังไง ช่วงนี้พวกมึงสนิทกันมากไปปะสรุปพวกมึงอะเป็นอะไรกัน
กูกับโน่
เพื่อน ขอโทษนะ กูไม่ได้อาย แต่แค่ไม่ชินอ่ะมึงเก็ตว่า
จริง ๆ ก็ไม่เป็นไรหรอก อยู่แบบนี้มันก็มีความสุขดี
เธอทำให้ฉันรู้ว่ารักจริงๆมันคืออะไร เพิ่งรู้ว่าเพราะอะไรที่ใจต้องสั่นแบบนี้ สั่นแบบนี้ทุกครั้งที่เราใกล้กัน เธอทำให้ฉันรู้ว่าความอบอุ่นมันเป็นอย่างไร ต่อให้ดวงอาทิตย์จะมืดมิดลับลาไปแค่มีเธอใกล้ กอดฉันไว้แค่นี้ฉันก็อุ่นใจ มากมาย
เดินทางไปด้วยใจหวาดหวั่น ไม่รู้จุดหมายปลายทางใดๆจะมีความรักอยู่ที่ปลายทางไหม จะมีไหม ใครสักคนที่เป็นแบบฉัน